สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาจวดกับเมนูเมี่ยงปลาทูพี่น้อง เมี่ยงปลาค่ะ มื้อนี้เล็กพาพี่พาน้องมากินอยู่อันนั้นเด้อค่ะมื้อนี้มาพามากินอยู่สวน พามากินอยู่สวนพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ มาอั่น มากินนำกันเลยจวดนำกันเลยเนาะค่ะ อัน สอดใส่ละค่ะบัดนี้ ปาด เมี่ยงปลาทูพี่น้องน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดแดง อืม มื้อนี้ได้ปลาทูมาค่ะ สองตัวบักใหญ่งามงาม ก็เลยว่า อยากกินเมี่ยงปลาทูเนาะค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะเมนูนี้ อืม ข้าวปุ้นสดพี่น้อง บีบสดวันต่อวันค่ะ อืม ใส่มือโลดเนาะค่ะ มันจั่งแซ่บ อืม ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ เนื้อเป็นตาหวาน ราดค่ะบัดนี้ อื้อฮือ อื้อฮือ น้ำจิ้มพี่น้อง เนื้อปลาทูหวานหวานค่ะ หวานคักอีหลี มาแม่ อื้อฮือ อยู่สวนค่ะมัน อืม ป๊าดโต เนื้อปลาทูหวานคักอีหลีค่ะ อืม แซ่บคักค่ะเมนูนี้พี่น้อง อืม ลมค่ะ ลมมาอีกแล้ว ขนมจีน เส้นเพิ่นนุ่มนุ่มค่ะขนมจีน มื้อนี้บ่มีหมู่มากินนำค่ะ ได้กินผู้เดียว อืม มากินอยู่ริมโขง ลมกำลังมาเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิฮอด เดี๋ยวก็สิฮอด อั่น ยามพากันไปงมหอยเนาะค่ะ งมหอยอยู่ อั่น อยู่กลางดอนเนาะค่ะ อยู่เกาะอยู่กลาง กลางแม่น้ำโขงพี่น้อง งมเอา งมเอาหอยทรายค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็สิฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิได้พากันออกไปงม เดี๋ยวให้มันร้อนร้อนจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ พากันออกไปงมหอยทรายอยู่กลางแม่น้ำโขงพู้นล่ะค่ะ อั่น ได้ดีดีไหมคะพี่น้อง เอาอันนั้นนะ เอา เอาตะแกรงพัดลม อั่น ที่เราบ่ได้ใช้แล้วน่ะค่ะพี่น้อง เอาไปกวาดนำทรายค่ะ ไปกวาดนำทราย หอยก็สิติดขึ้นมาเต็มตะแกรงค่ะ เป็นตาม่วนคือหยังนี่ค่ะ เดี๋ยวฮอด ยามฮอดฤดูเดี๋ยวเล็กสิพาไปงม เดี๋ยวเล็กสิพาไปงมหอยทราย ไปงมหอยทรายมาผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะ อื้อฮือ อืม ปลาทูมีไข่พี่น้อง ได้กินไข่ปลาทูบัดนี้ ไข่ปลาทู ต้มอัน พากันไปงมหอยทรายแต่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พากันออกไปเป็น เป็นลำเรือพู้นเนาะค่ะ เต็ม พากันเต็มลำเรือ พากันออกไปเล่นน้ำอยู่กลางน้ำโขงค่ะพี่น้อง มันร้อนร้อนจักหน่อยเนาะค่ะ ประมาณเดือน ประมาณเดือนนั้น ปลายเดือนกุมภาหามีนาเมษาเด้อค่ะ พากันออกไป อั่น ไปงมหอยทรายเล่น แล้วก็ไปเล่นน้ำพร้อม อั่น หอยทรายอะบ่อยากงมปานใดดอกค่ะ จุดประสงค์ก็คืออยากไปเล่นน้ำนั่นล่ะค่ะ ไข่ปลาทู น้ำกำลังลงนะคะ น้ำโขง น้ำโขงกำลังลดพี่น้อง กำลังลด กำลัง กำลังสิเห็นเป็นพวก อั่น พวกแอ่ง พวกเกาะน่ะค่ะ กำลังสิเห็นพวกเกาะพวกดอนโผล่ขึ้นมาค่ะพี่น้อง เพิ่นพา อั่น พากันดูด อั่น ดูดหินดูดทรายเต็มกันอยู่ค่ะพี่น้อง มีอยู่ประมาณสิบกว่าลำเด้อมื้อนี้ เป็นหน้าเนาะค่ะ เป็นหน้าฤดู หน้าฤดูดูดหินดูดทรายค่ะพี่น้อง อั่น ต้องขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อั่น ช่องเล็กซ่าพาจ๊วดค่ะ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ